สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ Reset Status นะครับ
Wow!
สำหรับใครที่ อัพผิด สมมุตินะครับว่า ผมอัพแบบนี้แล้วผมแบบ ไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนเป็นสายอากิ ซึ่งจะได้พิ้วๆหน่อยจะได้หลบเก่งๆนะครับผมก็สามารถรีได้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นของ Open แล้วจะมีอยู่หรือเปล่านะครับก็คือไอเทมสำหรับรีจะอยู่ใน Cash Shop อันนี้เขามีขายอยู่ นะครับอยู่อันที่หน้าที่2ตัวนี้ นะครับผมมีตังค์ไหมโอเคพอมีอยู่เดี๋ยวผม test ให้ดู1อันราคา990นะครับ พอซื้อมาแล้วเราจะได้กล่องแบบนี้ก็กดใช้ เขาจะให้มาเป็นเม็ดนี่ครับจะเป็นเม็ดตัวนี้ เราสามารถเอาไปรีได้แต่ว่าไม่สามารถรี skill ได้นะครับ skill ที่อัพไปแล้วก็คือตามนั้นเลยแต่ว่า status ตรงเนี้ยสามารถรีได้ เงื่อนไขของการที่จะต้องรีก็คือ เราจะต้องทำน้ำหนักในตัวเราให้เป็นศูนย์ อย่างตอนนี้ของผม 1,300 ซึ่งรีไม่ได้นะครับเวลาเราไปเขาก็จะบอกเราว่า ให้ทำน้ำหนักเป็นศูนย์ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูจุดนะครับตรงนี้นะครับกลางเมืองพอนเทล่ามาเยื้องขวามือนิดนึงก็จะเจอ NPC ตัวนี้ เห็นไหมครับจะต้องน้ำหนักเป็นศูนย์แล้วก็ถ้าขี่สัตว์ขี่อยู่ก็ต้องลงก่อนนะครับไม่สามารถ reset ได้ถ้าขี่อยู่ นะครับนี่ผมจะไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักจะต้องเป็นศูนย์
Oh no!
น้ำหนักเป็นศูนย์ทำยังไงก็ต้องถอดออกให้หมดเลย ก็ลองดูว่าอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนัก60ของใช้พวกนี้ก็คือต้องเอาออกให้หมดนะครับเราก็ถึงจะรีได้ โอเคทีนี้ทำยังไงเราก็ต้อง เอาไปฝากไว้ก่อน อันนี้มีคนมาคิดมาขอตังค์นะครับก็ให้ไป100,000สำหรับผู้เล่นใหม่ที่สงสัยว่าเอาเงินมาจากไหนกันไม่ยากนะครับเพราะว่าตอนให้มา สร้างตัวละครมาวันแรกเนี่ยจะมีกล่องจดหมายเนี่ยส่งเข้ามาให้เขาจะให้เพชรมา โอเคผมรับมาแล้วก็คือจะให้เพชรมาแล้วเราเอาเพชรไปแลกอ่ะมันจะได้มา500 ล้านเลยนะครับ
Wow!
อ้าวทำไมผมมีเยอะเนี่ย อ๋อ <laughs> ผมน่าจะแลกไป2 ครั้งอ่ะมันได้เป็นพันล้านเลย <laughs> ใช้ไม่หมดแล้วแน่นอนมันเยอะมากนะก็ ใครที่ไม่มีตังค์ ก็ ทำตามนี้หรือถ้าเจอตัวผมแล้วอยากถามอะไรก็ซิปมาได้เลยนะครับถ้าเจอในเกม โอเคนี้ผมต้อง โยนของในตัวทั้งหมด อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ศูนย์ถ้าน้ำหนักศูนย์อยู่แล้วนี่ไม่ต้องนะครับเพราะว่าไม่ได้มีผลอะไรเขาแค่ต้องการให้น้ำหนักเราเป็นศูนย์ โอเคน้ำหนักเป็นศูนย์แล้ว กลับไปหาคนดีคนเดิมนะครับ สาเหตุที่ผมอัพ strength อย่างเดียวทำไมไม่อัพ agi นะครับบางคนอาจจะสงสัยเพราะว่าผมเน้นใช้ skill ในการเก็บเวลก็คือใช้ Sonic Bow แล้วก็ผมก็ เช่าอาวุธตัวนี้มาอันนี้เป็นอาวุธเช่านะครับ เป็นกาต้า ซึ่งการจะใช้ Sonic Bow ได้นะมันต้องใช้กาต้าเพราะว่าผมลองใส่มีดแล้วมันไม่ให้ใช้ skill Sonic Bow ใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องไปเช่ากาต้ามานะครับแต่ผมจะลองรีไปอีกสายหนึ่งเป็นสายมีดแล้วกัน นะสำหรับใครที่เล่นแอดมันก็มี2สายนะครับมีมีดกับกาต้า ผมจะลองรีไปเล่นมีดดู นะครับรีให้ละ ทีนี้ ผมก็จะเล่นมีดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นมีดเนี่ยมันก็จะต้องตีเร็วนิดนึงจะ skill เก็บเวลอย่างเดียวไม่ได้ละผมก็จะต้องอัพ ให้มัน balance กันระหว่าง strength agi แล้วก็ dex นะครับก็คือ คิดว่ายังไงก็ต้องมี dex ไว้หน่อยนึงเพราะว่าที่ผมจะไปตีมันจะเป็นตั๊กแตนมันจะพิ้วมาก ผมก็อาจจะต้องมี dex ไว้สัก31เหตุผลที่ว่า31เพราะว่า มันใช้แค่4 point ในการอัพนะครับถ้า31ไป32มันจะใช้5 point แล้วซึ่งผมว่ามันมองว่าเยอะไปผมก็เลยไม่เอานะครับผมก็จะเอาแค่ประมาณนี้ อย่าง strength ผมก็จะเอาสัก41อย่างเงี้ยครับ เพราะว่า30มันใช้5 point ใช่ไหมครับ40ไป41มันก็ยังใช้5อยู่นะครับแต่ถ้า41ไป42เนี่ยมันจะใช้6
Wow.
ไม่เอา ประมาณนี้ที่เหลือ ไม่ว่าจะเวลไปถึงเท่าไหร่ผมก็จะลงอากิอย่างเดียวนะครับเพื่อให้ตีเร็วแล้วก็พิ้วๆหน่อยใน map ต่อๆไปที่เราจะไปตีนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับหรือถ้าเจอในเกมก็ทักทายกันได้หรือขอเงินหรือโทรมา ไม่ใช่โทรสิคลิปมาถามได้นะครับก็ขอบคุณมากครับ